สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูเจ้า SUNWARD ครับ อันนี้แต่งสโลป แต่งสโลปขอบสระใหม่ครับ นี่ครับ ในโครงการโคกหนองนาโมเดลครับ ในเนื้อที่สิบไร่ครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ทำเสร็จแล้วครับ นี่เหลือแค่แต่งขอบสระนิดหน่อยนะครับ เหลือไม่เยอะครับ พรุ่งนี้ก็จะย้ายลงที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ในโครงการของโคกหนองนาโมเดลครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่งขอบสระ นิดหน่อย แล้วก็ไปวางท่อตรง ตรงนั้นนิดหน่อยครับ ก็จะจบงานแล้วครับ นี่ครับ ดูความไวของเขาครับ เจ้า SUNWARD หรือเจ้า SUNWARD นี่เอง คันนี้อายุการใช้งาน เข้าสามปีแล้วครับ เป็นรถจีนครับ เครื่อง Isuzu Turbo ครับ เครื่องไดเรก ตัวนี้ไม่ค่อยมีระบบไฟฟ้าเท่าไหร่แล้วครับ แต่ก็ไวครับ นั่นแหละครับดึงสโลปฝั่งนี้ แป๊บเดียวครับ คนขับฝีมือมาก เดี๋ยวมาดูการแต่งสโลปของเขาครับ บ่อลูกนี้เลี้ยงปลาแล้วนะครับ ปล่อยปลาแล้วครับ ปลานิลตัวครึ่งโลแล้วครับ เมื่อเช้าวิ่งกันเต็มเลยครับปลา ดูความไวของเขาครับ โอ้น้ำก็ใสมากครับ เนาะ ลบหน่อยครับ สระลูกเก่าๆครับทำให้เป็นสระลูกใหม่ครับ นี่ นี่ครับมาดูการแต่งมุมครับ รีด เกาเสร็จก็รีดกลับครับ <laughs> โชเฟอร์ยิ้มครับ <laughs> โชเฟอร์จอดเลยครับยิ้ม <laughs> บายบายครับ ชูสามนิ้วแปลว่าสู้ๆครับ <laughs> เขาให้ เอาโดรนขึ้นครับ เขาให้เอาโดรนขึ้นถ่ายครับ
และสายจกนะครับ
<laughs> นี่คือการรีดของเขาครับ จานเคิง เกาเสร็จก็รีดครับ
เวอร์หน่อยมันละบางบางอย่างเลย นี่จังมาได้ติดราลักที่ลอย
อืม ติดทลาลอพอง ติดทลา เราผมไม่แต่ตอนปลื้มแม่งก็
ยังติดตลีเวท
ไตรกี่เฮลละรุน
เวท จัดดำดาวหน้าไว้อย่างคารุ เวียโมไปเทกาโซโซนโมเล็กซูนเองดอกเอาอาลูเปลี่ยดูมวะ
นี่ เออ เธอก็เธอก็ตัวมกันน้องตื้อบ้างเนาะ
เตยิงด่าห่วงยางเลยนึกกระตวมน้องตีรุกะ
เออเธอเพเพตะบานเธอเพตะบาน
ไม่ นี่ฮะตะเมียนไมโครน่ะมันเฮียนเถอะ
จูเหรออะไร
เมียนจู
<laughs>
ถ้าตะเมียนไมโครมันได้เมียนเถอะ จัดมันได้เลย คือเนาะ หัดไว้พระมามาหัดอะไรเนาะ พระเอ้ ห้ามเลย
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับห้อยกี่พระถ้าใกล้เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เหลือแค่ไปถม ที่วางท่อ แล้วก็ปรับพื้นที่ตรงนี้อีก นิดหน่อยครับ แล้วก็เสร็จเลย ก็ย้ายไปโรงงานใหม่ครับ
เธอไอ้ เธอไอ้อ่ะจ้างมีชมครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิดสายจกด้วยนะครับ
แม่เอาไอ้มาดู เอาไอ้มาดูกลาง
สวัสดีครับ
นี่ไปเมื่อนไปไร